ขอบคุณท่านประธานครับถวิล เปลี่ยนศรีครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนรายละเอียด ของ ผู้ที่หนีภัยจากการสู้รบ จากฝั่งเมียนมาเข้ามาสองชุด คือชุดที่เข้ามาเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มาถึงณวันนี้ สี่สิบ ปีแล้วนะครับเราเรียกว่าผู้หนีภัยจากการสู้รบ ก็ยังคง อยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เพื่อรอการส่งกลับมีการระบายไปสู่ ประเทศที่สามในฐานะของผู้ลี้ภัยบ้าง จำนวนก็ประมาณสักแสนกว่าคนเศษแต่ก็ยังเหลือติดพื้นที่เราอยู่ในพื้นที่พักพิงสี่แห่ง เอ่อสี่จังหวัดเก้าแห่งนะครับตั้งแต่เชียงรายตาก กาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรี มาถึงวันนี้ยังอยู่กับเรานะฮะพร้อมๆกันนั้นเนี่ย ท่านคุณสิงห์คุณสิงห์ก็ได้ สรุปให้ท่านทราบนะครับว่ามันมีชุดใหม่ซึ่งเกิดจากสถานการณ์ในเมียนมาอีกเมื่อวันที่หนึ่งหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ซึ่งมีการรัฐประหารในเมียนมาก็เกิดมีการสู้รบอีก ก็มีผู้ที่หนีภัยจากการสู้รบกลุ่มใหม่เข้ามาซึ่งเราเรียกว่าพพสมผู้หนีภัยความไม่สงบเพื่อให้ชัดเจน แยกกันให้ชัดเจนอย่างรุ่นเก่าที่ยังอยู่ร่วมกับเรา รุ่นใหม่เนี่ยเราไม่ได้ให้ อยู่ในพื้นที่พักพิง ทั้งเก้าแห่ง หรือเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าให้อยู่เป็นการชั่วคราวเมื่อสถานการณ์เรียบร้อยแล้วก็ให้เขาเดินทางกลับนะครับอันนี้ก็ คุณสิงห์ก็ได้นำเสนอให้ท่านได้รับทราบแล้วนะครับผมอยากจะ ขยายความออกไปนิดเดียวครับเพื่อเห็นภาพของ ผู้ที่หลบหนีเข้าเมือง ผู้ที่อยู่โดยผิดกฎหมายในประเทศไทยเราและเรารับภาระกันอยู่นะครับผมผมเรียนว่า ประเทศเราจะมีคนคิดยังไงมองยังไงก็ตาม แต่ผมคิดว่าในการศึกษาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา แผ่นดินของเราเป็นแผ่นดินของความสงบร่มเย็นนะครับ เป็นแผ่นดินที่มีความเมตตา เป็นแผ่นดินที่ให้โอกาสกับเพื่อนมนุษย์เพราะงั้นท่านจะสังเกตได้ว่า ไม่ใช่เฉพาะสองกลุ่มนี้นะครับ มีกลุ่มผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองเข้ามาอยู่กับเราเนี่ย ผมคิดว่ามากมาย นะครับมากมายหลายรุ่นหลายกลุ่มด้วยกัน มันสะท้อนให้เห็นถึงแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินที่ร่มเย็น แล้วผมก็ดูไปรอบๆบ้านเมืองเรานะครับดูไปทางซ้ายดูไปทางขวาในอาเซียนแม้แต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียอาคเนย์ ผมคิดว่าไม่ไม่มีประเทศไหนนะครับที่ประสบ กับเรื่องของผู้ที่ หลบหนีเข้ามาหรือว่าเข้ามาอาศัยแผ่นดินของเราอยู่อย่างที่ อย่างที่ปรากฏในประเทศเรานะครับในประเทศเรานะครับผมก็ไม่ทราบว่าควรจะภูมิใจหรือว่าควรจะถือเป็นเคราะห์โศกของเราที่ต้องรับภาระอย่างนั้นท่านจะเห็นได้ว่าใน ในแผ่นฉายที่ขึ้นเนี่ยนะครับจะมีคนกลุ่มชนที่เข้ามา ที่ไม่ใช่คนไทย ถ้าจะมีทะเบียนถ้าจะมีบัตรประชาชนก็ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ มีอยู่ตั้งสี่กลุ่มใหญ่ๆนะในสี่กลุ่มใหญ่นั้นก็มีกลุ่มเล็กๆกลุ่มที่คุณสิงห์ได้นำเสนอท่านก็คืออยู่ในกลุ่มที่ สามนะครับกลุ่มผู้หลบหนีเข้าเมืองที่เป็นกลุ่มเปราะบางและกระทบต่อความมั่นคงซึ่งเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอกลุ่มของโรฮิงญาและอุยกูร์ ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็จะมี อีกสองกลุ่มที่เพิ่งนำเสนอในวันนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่สาม ท่านก็เห็นได้ว่า สามสี่ กลุ่มนี้นะฮะสี่กลุ่มทั้งหมดคือคนที่มาอยู่ในที่มาอยู่ในประเทศไทยโดยไม่มีสัญชาติ โดยผิดกฎหมายเนี่ย รวมๆกันแล้วผมคิดว่าไม่หนีไปจากประมาณสัก สี่ห้า ล้านคนโดยอย่างต่ำนะครับผมคิดว่าห้าล้านเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็ถ้าคิดเป็นจำนวนประชากรเปอร์เซ็นต์ของหกสิบหกล้านคนก็ตกเข้าไป หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับถือว่าจำนวนเยอะนะครับจำนวนเยอะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นแรงงานต่างด้าว ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับที่เข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ไม่หนีไปประมาณสักสามล้านถึงสี่ล้าน ที่จดทะเบียนนะครับ ที่จดทะเบียนแล้วก็สั่งสมกันมาสะสมกันมาในอดีตเนี่ย แล้วจำนวนที่อยู่ใต้ดินนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะงั้นผมคิดว่า เราได้รับในในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นแผ่นดินที่ได้รับ เพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับหนีความอดอยากลำบากเข้ามาอาศัยในประเทศเราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะมากและเราก็บริหารจัดการพวกนี้ซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาระกับเรานะครับในอดีตก็บริหารจัดการไป ประสบความสำเร็จบ้าง นะฮะมีอุปสรรคปัญหาบ้างอย่างที่เห็นว่ามันก็ตกค้างกันมา สามสี่สิบ ปี ผู้ที่หนีภัยจากการสู้รบ จากเมียนมา ชุดแรกที่เข้ามาเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มาถึงณวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่สิบ ปียังอยู่กับเรา นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆกลุ่มที่ยังอยู่กับเราแต่ก็มีหลายกลุ่มที่เราบริหารจัดการไปได้ดีผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับว่า เอ่อ เท่าที่ประสบการณ์ได้ เฝ้ามองปัญหาของผู้หลบหนีเข้าเมืองที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตอนเกิดปัญหาเนี่ยมันจะเกิดง่ายแล้วก็เกิดเร็วมาก เกิดการสู้รบที่เพื่อนบ้านทะลักเข้ามาทันทีเกิดปัญหาในอินโดจีนล่มสลายนะครับ ฝ่ายปกครองที่ เชื่อในลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครอง อีกฝ่ายหนึ่งก็อพยพเข้ามาเข้ามาทันทีทะลักเข้ามาทันทีนะเกิดง่ายมาก แม้แต่ กลุ่มที่ผมอยากจะ เน้นก็คือว่าให้ท่านได้รับทราบตัวนี้คือกลุ่มม้งลาวท่านคงได้ยินนะครับกลุ่มม้งลาว ซึ่งหลัง สองพันห้าร้อยสิบแปด ลาวเกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วก็มีคนที่เคยอยู่ในอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย ท่านจำม้งที่ถ้ำกระบอกได้ใช่ไหมครับนั่นคือกลุ่มคนที่เข้ามาหลัง สองพันห้าร้อยสิบแปด ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น คน เข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารของประเทศเรา นะครับให้กลับไปทางสปป.ลาวเขาก็ไม่กลับ รัฐบาลลาวก็ไม่รับกลับบอกให้พึ่งพระบรมโพธิสมภารต่อไป เราใช้เวลาแก้ไขปัญหา สองพันห้าร้อยสิบแปด เข้ามา ส สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เราปิดม้งที่ถ้ำกระบอก ซึ่งตอนนั้นเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน โดยรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาได้รับไปตั้งถิ่นฐาน ผมจำได้ว่าตั้งแต่ผมเข้ามารับราชการในสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติได้พูดคุยกับต่างประเทศพูดคุยกับองค์กรระหว่างประเทศในเรื่องพวกนี้ไม่รู้เท่าไหร่ หมดน้ำลายไปผมว่าน่าจะหลายขันหลายปีทีเดียวกว่าจะแก้ปัญหาสำเร็จแต่เพียงเราแก้ปัญหาที่ม้งถ้ำกระบอก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนกลับไปตั้งถิ่นฐานสหรัฐอเมริกาข่าวนี้ไปถึงคนที่อยู่ในสปป.ลาวในขณะนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีคนที่ไปตั้งถิ่นฐานแล้วในสหรัฐอเมริกา เป็นคนสปป.ลาว มีคนที่อยู่ในประเทศไทยที่เป็นคนลาวร่วมกับคนไทยหลอกเอาคนฝั่งสปป.ลาวเข้ามาอีก มาอยู่ที่ห้วยน้ำขาวท่านท่านนึกออกนะครับเมื่อปีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดซึ่งเรากำลังอพยพม้งไปที่ให้หมดที่ถ้ำกระบอกวันนี้ปิดแล้วนะครับถ้ำกระบอกแต่เกิดคนที่ห้วยน้ำขาวเป็นม้ง ที่ห้วยน้ำขาวขึ้นมาอีก เจ็ดพัน คนเศษๆใช้เวลาแค่ไม่ถึงปีเพิ่มมา เจ็ดพัน คนอันนี้ก็สอดคล้องกับที่ผมเรียนท่านแล้วว่า เรียนท่านประธานว่าปัญหาเกิดง่ายแต่แก้ยากมาก แต่ก็เป็นเป็นที่น่ายินดีนะครับว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราได้แก้ไขปัญหาม้งที่ห้วยน้ำขาวสำเร็จคือให้อพยพกลับไปที่สปป.ลาวโดยทางสปป.ลาวก็ รับที่จะเอาคนพวกนี้ไปตั้งถิ่นฐานซึ่งครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนม้งที่ถ้ำกระบอกนั้นสปป.ลาวบอกว่า ให้คนไทยรับเอาไว้ให้ประเทศไทยรับเอาไว้พึ่งพระบรมสุริยสัมภารต่อไปจนกว่าจะแก้ปัญหาได้ ส่วนม้งที่ห้วยน้ำขาวขอให้อพยพกลับเราเจอปัญหาร้อยแปดนะครับ มิตรประเทศ ตะวันตกองค์กรสิทธิมนุษยชนบอกอย่าส่งกลับไปส่งกลับไปจะเกิดอันตรายเราแก้ไขปัญหาท่ามกลางการขัดแย้งนี้แต่สุดท้ายส่งกลับไป ก่อนที่จะส่งกลับไปผมเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าเราถูกครหามากว่าไปบังคับอพยพ คนม้งต่างๆที่อพยพกลับไปที่ลาวนั้นเนี่ย ถูกทหารไทยถูกเจ้าหน้าที่เราบังคับให้แยกครอบครัวไม่ละครับเราจัดเป็นกลุ่มๆแยกครอบ รวมครอบครัวไว้แล้วกลับไปทั้งครอบครัว ทำได้อย่างขาวสะอาดมาก แต่ปรากฏว่า ระหว่างการดำเนินการ มีผู้ที่รับบาดเจ็บ นะครับ สองรายด้วยกัน ไม่ใช่คนม้งครับ เป็นทหารไทย เราที่ควบคุมคนม้งขึ้นรถไปไปส่งที่ชายแดนโดนม้งลาวถีบตกลงมาจากรถนะครับอันนี้ก็สะท้อนเห็นว่าผมพูดตรงนี้เพื่อจะให้เห็นว่าเราแก้ไขปัญหาพวกนี้มา หมดข้างมากแล้วก็แผ่นดินของเราคือแผ่นดินที่สงบร่มเย็นแล้วก็รับคนเข้ามา เราก็แก้ไขปัญหาไปนะครับผมย้อนกลับมาสู่เรื่องของการแก้ไขปัญหาผู้ที่หนีภัยจากการสู้รบสองกลุ่มนี้ว่าทำไมถึงสูตรออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เราได้รับบทเรียนช่วง มีการเปลี่ยนแปลงในอินโดจีน สองพันห้าร้อยสิบแปด มีผู้อพยพ ผมเรียนแล้วนะครับว่าผู้อพยพที่รอบๆข้างบ้านเราเนี่ยก็เข้ามาที่บ้านเราผมยังไม่เคยเห็นแผ่นดินไหนที่รับคนอพยพ คนที่หนี ความยากลำบากเข้ามาอยู่เหมือนกับแผ่นดินของไทยซึ่งเป็นแผ่นดินพระแผ่นดินแห่งความสงบร่มเย็น สองพันห้าร้อยสิบแปด มีทั้งผู้อพยพ อินโดจีนจาก ลาว จากกัมพูชาจากเวียดนามนะเข้ามาอยู่ที่บ้านเรา แล้วก็ไปตั้งถิ่นฐานที่ประเทศที่สามนะครับหลายแสนคนนะครับหลายแสนคนแล้วเราแก้ปัญหาได้ จบอย่างสวยงามคือไม่มีคนพวกนี้ตกค้างอยู่ในบ้านเราแต่ว่าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในยุโรปอยู่ในออสเตรเลียอยู่ในนิวซีแลนด์อยู่ในประเทศต่างๆแล้วบางส่วนก็ได้กลับมาเยี่ยมแผ่นดินเกิดผ่านบ้านเรายังสำนึกในบุญคุณของเราว่าเมื่อเขาแตกพ่ายมาเขาหนีความยากลำบากหนีความตายมาเราได้โอบอุ้มเขาไว้แล้ววันหนึ่งเขาไปมีอนาคตที่ดี ก็ยังสำนึกถึงเรานะฮะในช่วงนั้นเราแก้ไขปัญหาโดยให้คนพวกนี้เป็นผู้ ที่หนีภัย เอ่อเป็นผู้อพยพแม้ว่าเราไม่ได้เข้าไปเป็นภาคีในในในเอ่ออนุสัญญาของผู้ลี้ของผู้อพยพเต็มตัวก็ตามนะแต่เราให้ องค์กรระหว่างประเทศให้มิตรประเทศเข้ามา ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เข้ามาตั้งแล้วก็ช่วยเหลือคนพวกนี้ไปตั้งถิ่นฐานจนกระทั่งสำเร็จเรียบร้อยได้ ก็ภายในระยะเวลาก็หลายปีอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็เราก็เจอปัญหาเยอะนะครับเราได้รับบทเรียนครั้งนั้นนะครับว่าถึงแม้ว่าจะแก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างดี ได้สามารถจัดการผู้อพยพอินโดจีนไปตั้งถิ่นฐานประเทศที่สามได้ทั้งหมด อย่างที่ผมเรียนมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราที่เราเห็นมองเห็นปัญหาในขณะนั้นคือว่าเราไม่มีโอกาสเลยที่จะเข้าไปจัดการเมื่อไรก็ตามที่เรายอมรับ ให้คนเหล่านี้เป็นผู้อพยพเป็นผู้ลี้ภัย สงคราม องค์กรระหว่างประเทศ มิตรประเทศ ก็จะเข้ามาบริหารจัดการทันทีนะฮะแต่ว่าเราโชคดีที่บริหารจัดการได้เป็นผลดี เราเมื่อเราได้รับบทเรียนกันแล้วเนี่ยมาเจอปัญหาเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีผู้หนีภัยจากการสู้รบรุ่นแรกรุ่นเก่าที่เข้ามาแล้วค้างมาอยู่บ้านเราจนกระทั่งถึงวันนี้อย่างที่คุณสิงห์ได้นำเรียนไปแล้วเนี่ย เราไม่ให้สถานะเป็นผู้ลี้ภัยนะครับเราเรียกว่าผู้หนีภัย ความไม่สงบ นะผู้หนีภัยผอผอพอ รอนะผู้หนีภัยความไม่สงบเรียบร้อยในเมียนมาแล้วเราขออนุญาตที่จะบริหารจัดการพวกนี้เองเพราะว่าการที่มีองค์กรต่างๆเข้ามาเนี่ยเรามีข้อจำกัดมากมายไม่หาไม่สามารถบริหารจัดการพวกนั้นได้ แล้วก็เราจะต้องเปิดรับอีกซึ่งเมื่อกี้คุณสิงห์เรียนแล้วว่าเราไม่เปิดรับแล้ว นะครับเราให้จัดการให้อยู่ในพื้นที่พักพิงแล้วก็รอวันที่เขาจะเดินทางกลับแต่ว่ารุ่นแรกนั้นเนี่ยเนื่องจากทหารเมียนมาในช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั้นเนี่ยต่างกับสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ที่ชายแดนหลังวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา ในช่วงนั้นทหารพม่าเข้ามาควบคุมพื้นที่ชายแดนหมด คนพวกนี้ไม่สามารถเดินทางกลับไปได้แม้ว่าการสู้รบจะเรียบร้อยลงแล้วก็ตามเพราะพวกนี้ก็คือจะต้องรอโอกาสที่จะไปตั้งถิ่นฐานที่ที่สาม นะซึ่งเราไม่อนุญาตในช่วงนั้นเพราะว่าเราเห็นว่าถ้าอนุญาตอย่างนั้นเนี่ยจะมีแรงไอ้ pull factor ให้คนพวกนี้เข้ามาแล้วเป็นภาระเราอย่างมหาศาลนะเราก็พยายามจัดการด้วยตัวเองอันที่หนึ่งให้ไปตั้งถิ่นฐานได้แต่ว่าเราขออนุญาตจัดการเองนะครับก็ ตลอดระยะเวลาสี่สิบปีก็ไปตั้งถิ่นฐานได้ประมาณสักแสนห้าหมื่นคน เหลือตกค้างเราณวันนี้คุณสิงห์เรียนแล้วว่าประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนซึ่งอยู่ในพื้นที่พักพิง เก้า แห่งในสี่จังหวัด นี่เป็นรุ่นเก่า ความจริงเราใกล้ๆจะโชคดีช่วงที่รัฐบาลประเทศเมียนมาเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยนะครับผ่านแผน เจ็ดขั้นตอนสู่ความปรองดองและความเป็นประชาธิปไตย ผมเองครับบินไปคุยกับทางเมียนมา ทางเมียนมาบอกพร้อมที่จะรับคนพวกนี้กลับทั้งหมด แต่ว่าขออนุญาตในการบริหารจัดการเพราะเขามี ที่เขาเรียกว่า domestic ไอ้ displaced person เนี่ยซึ่งช่วงสงครามเขาก็เขาก็มีการพลัดถิ่นข้างในเขาขออนุญาตจัดการพวกนั้นก่อนก็ปรากฏว่าเราก็ จัดการเจรจามีการส่งกลับไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ยังอยู่กับเรา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน ผมขอเรียนเรียนว่าเราอาจจะมีโอกาสอยู่บ้างนะครับนอกจากข้อเสนอของคุณสิงห์เมื่อสักครู่แล้วเนี่ยว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนนี้ อาจจะมีการไปตั้งถิ่นฐานประเทศที่สาม อาจจะต้องมีการดำเนินการบางส่วนเพื่อให้ แปรสภาพหรืออะไรต่างๆให้เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินไทยเรามากขึ้นเพื่อที่จะ จบและปิดศูนย์ทั้งหมดพื้นที่พักพิงทั้งหมดและจบ chapter ของผู้หนีภัยจากการสู้รบรุ่นเก่า เราเจอปัญหาผู้หนีภัยสู้รบรุ่นใหม่เข้ามาหลังรัฐประหารในเมียนมาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พวกนี้สถานการณ์ต่างจากเดิมนะครับรัฐบาลเมียนมาไม่ได้เข้ามาควบคุมพื้นที่ชายแดนตลอดแนวตั้งแต่ ด้านที่ติดกับทางรัฐมอญ กะเหรี่ยงนะคยาขึ้นไปถึงรัฐฉานไทยใหญ่ รัฐบาลทหารเมียนมาไม่ได้เข้ามาควบคุมพื้นที่เต็มหมดเหมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพราะงั้นคนพวกนี้เราก็มองแล้วว่าฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหารก็ดูนะสมช.ก็เข้าไปดูว่าคนพวกนี้สามารถที่จะเข้ามาแล้วอยู่เป็นการชั่วคราว นะครับเมื่อบ้านเมืองเมื่อการสู้รบไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาไม่ได้เกิดขึ้นทุกพื้นที่ นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาดำเนินการส่งกลับเราทำอย่างนี้เป็นระยะระยะมานะครับจนกระทั่งมันมีเหลืออยู่ไม่มากหรือว่าเหลืออยู่เฉพาะในหลักการแต่สุดท้ายต้องเดินทางกลับเพื่อไม่ให้รับภาระ เรากำลังจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ให้จบสิ้น จากคนผู้อพยพรุ่นเก่านะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน กำลังหาวิธีทางหน่วยงานด้านความมั่นคงภายใต้การดูแลของสมช.กำลังหาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาพวกนี้ให้จบทั้งหมดและปิดพื้นที่พักพิงซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่าของเราทั้งสิ้นในสี่จังหวัดนะฮะให้ได้ สำหรับรุ่นใหม่เราก็หวังว่าแนวทางที่ได้ดำเนินการมานี่เป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วคือไม่มีต้องเป็นศูนย์นะครับสงบเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็เดินทางกลับแต่ว่าสถานการณ์ในเมียนมาก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างที่เราได้รับทราบข่าวกันอยู่ เมียนมาณปัจจุบันนี้เจอปัญหาสองกระทบคือไม่ได้เป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐบาล เอส เอ ซี รัฐบาลทหารเมียนมา กับชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอยู่ตลอดตะเข็บแนวชายแดนซึ่งด้านเราก็ ไล่มาตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ลงมาทั้งถึงนู่นแหละครับระนองก็ก็เจอหลายกลุ่มด้วยกัน ไม่ได้เจอ ขณะนี้ไม่ได้เจอเฉพาะเรื่องของ รัฐบาลทหารเมียนมากับชนกลุ่มน้อยแต่ว่ามีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มต่อต้านรัฐบาลซึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมกับความงอกงามของประชาธิปไตยที่นั่น ตั้งเป็นรัฐบาลพลัดถิ่น เอ็น ยู จี ตั้งเป็นกองกำลังสู้รบในเมืองที่เรียกว่า พี ดี เอฟ People Defense Force ขึ้นมา ซึ่งก็เข้มแข็งมากมีการต่อสู้ต่างๆวันนี้ก็ท่านก็รับทราบข่าวมาตลอดเพราะงั้นสถานการณ์ในเมียนมาก็ยังจะคงไม่สงบเรียบร้อยแต่เราก็คิดว่า แนวทางการแก้ไขปัญหาผู้ที่หนีภัยสองรุ่นเข้ามาเราได้วางรากฐานเรามีประสบการณ์เรามีบทเรียนที่จะแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้แต่ผมก็อนุญาตนำเรียนนะครับว่าตามชาติที่ท่านได้เห็นนี่นะครับว่าบ้านเมืองของเราเป็นบ้านเมืองที่มีความสงบสุขเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมนะครับซึ่งรับเอาคนที่พัฒนาคาที่อยู่เข้ามาอยู่มากมายมหาศาลนะครับ ผมคิดว่ามากที่สุดในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียอาคเนย์ด้วยซ้ำไปแล้วก็แต่ละกลุ่ม ก็มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาแต่ว่าการแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกันกำหนดนโยบายขึ้นมานะครับวันเดียวสองวันก็คงเสร็จแต่การแก้ไขปัญหาต้องการระยะเวลาและมีช่องทางห่างอยู่ก็ขออนุญาตนำเรียนถ้าท่านมีคำถามหรือมีประเด็นอะไรจะซักถามเพิ่มเติมผมกับคุณสิงห์ก็พร้อมที่จะตอบปัญหาพวกนั้นครับขอบคุณครับท่านท่านครับ